สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะครับเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตในชีวิตประจำวันกันครับ
ไปเลย ลุย ไปเลย ลุย
ไฟฟ้าสถิต เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากความไม่สมดุลของปริมาณประจุไฟฟ้า ขั้วบวกและขั้วลบ ภายในวัสดุหรือบนพื้นผิวของวัสดุ ซึ่งประจุไฟฟ้าเหล่านั้นจะยังคงอยู่จนกระทั่งเกิดการเคลื่อนที่หรือมีการถ่ายเทประจุ นั่นเองนะครับ ความรู้สึกถูกช็อตเบาๆ เกิดขึ้นเนื่องจากความไม่สมดุลของประจุไฟฟ้าในร่างกายของมนุษย์ เช่นเดียวกับวัสดุอื่นๆครับ
โดยปกติแล้ววัสดุทุกชนิดมีความเป็นกลางทางไฟฟ้า กล่าวคือจะมีปริมาณของประจุบวกและประจุลบอย่างละเท่า ๆ กัน ทั้งนี้ประจุไฟฟ้าเหล่านี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากการขัดถู สัมผัส หรือเสียดสีกันระหว่างวัสดุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัสดุประเภทที่ไม่นำไฟฟ้าหรือที่เรียกว่าฉนวน
นายรู้ไหมวิธีการป้องกันไฟฟ้าสถิตทำยังไง วิธีการป้องกันไฟฟ้าสถิตทำง่ายด้วยการดื่มน้ำแล้วก็ทา hand cream ค่ะ ดื่มสิ เดี๋ยวเราถือให้ และก็อีกวิธีหนึ่งคือการนำวัตถุโลหะ มาแตะที่ ที่ที่จับก่อนที่เราจะจับค่ะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ ให้เรานำมือแตะที่ผนังค่ะ ก่อนที่เราจะเปิดประตูนะคะ
หายจริงด้วยครับ
การสัมผัสกันระหว่างมือและโลหะ สถานการณ์เหล่านั้นทำให้เกิดการถ่ายเทประจุไฟฟ้า เป็นผลให้เกิดความไม่สมดุลของจำนวนประจุบวกและประจุลบในวัสดุแต่ละชิ้น ด้วยเหตุนี้วัสดุที่ต่างกันก็มีความไม่สมดุลของประจุไฟฟ้า จึงมีความพยายามถ่ายเทประจุไฟฟ้ากับวัสดุอื่น ๆ เพื่อสร้างความสมดุลให้กับตนเอง และการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้านี้เองที่เป็นสาเหตุของความรู้สึกที่คล้ายกับการถูกไฟฟ้าช็อต หรือที่เรียกว่าไฟฟ้าสถิต
ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย